ชีวิตคู่นะลูกทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือว่าเพศ LGBT กับแบบเรานะคะ
ค่ะ
ลิ้นกับฟันมันต้องมีกระแทกกันบ้าง
อ่า
เพราะฉะนั้นถามว่าวีนผู้ชายไหมเหวี่ยงผู้ชายไหม มันก็มีบ้างแต่ว่านะคะ
อ่า
ผู้ชายก็มาตามง้อเรานะ ผู้ชายก็มาตามง้อเรา แล้วก็เรา ความที่ว่าเราแพ้ความดีของเขาตั้งแต่ที่ว่าเขาพาเรามาจากบ้าน แล้วก็พาเราไปทำงานก็คือ อ่อน
เออใจอ่อน
ใจอ่อน ใจอ่อนบอกตรงๆเลยว่าใจอ่อน แล้วก็วันนี้ยิ่งวันนี้เขามามอบดอกไม้ให้เราใน การเปิดตัวหนังของเรายิ่งใจอ่อนยิ่งเข้าไปใหญ่เพราะฉะนั้น
แม่ไม่รู้ตัวมาก่อนเลยวันนี้
ดันหลังให้แม่เดินมา
เขามา
ไม่รู้ตัว
ข้างหน้า
เซอร์ไพรส์
มาก่อนใช่
ถอยหลัง
เขาบินมาจากเมืองทิพย์เลยเหรอแม่
เขามาจากที่ของเขาเลยเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะติดต่อเรามาอีกไหมหรือว่าจะเทเรายังไงเราก็ไม่รู้แต่
อ๋อ คือไม่รู้ว่าความสัมพันธ์หลังจากนี้จะเป็นยังไงด้วย
ใช่ เราก็ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์หลังจากนี้จะเป็นยังไงแต่ที่รู้แน่ๆก็คือ
เออ
การที่เขามาหาเราแบบนี้ก็คือ เขาต้องรักเราและมีใจเรากับมีใจให้กับเราแน่นอน
อะไร แม่คิดว่าอะไรที่ทำให้เราแบบว่าเขามาง้อเราขนาดเนี้ยแม่อะไรที่มันเด็ดมัดใจเขาขนาดเนี้ยคะ
เออ
ก็คือเนื่องจากว่าความที่ว่าเราเข้าใจกันมั้ง เพราะว่าเนาะหลายสิ่งหลายอย่างที่ว่าเราทัศนคติไม่ตรงกัน
เออ
แต่ว่าณวันนี้เราก็พยายามที่จะปรับตัวให้มันเข้ากับ
เออ
เขาได้ แล้วก็เขาก็พยายามที่ปรับตัวอะไรที่มันไม่ดีไม่อะไรที่มันไม่สมควรก็พยายามปรับตัวให้เข้ากับเราให้ได้
เออ จริงๆความสวยเกี่ยวไหมแม่
ความสวยเกี่ยวไหมแต่ฉันว่าไม่เกี่ยวนะเพราะฉันก็เป็นตัวฉันอยู่แบบนี้
มึงดันหลังแม่หน่อยดิ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ
ดันหลังหน่อยดิดันหลัง
คุณงามความดีต่างหากที่มันเกี่ยวนะคะ
อ่า
คุณงามความดี
อ่ะแม่ ถามถึงปัญหาแล้วกันหลังจากที่แต่งงานไปมันง้องอนกันเรื่องอะไรบ้าง27วันนั้น
ก็คือ 27 วันนั้นมันฮ้องงอนกันเรื่องอะไรบ้างก็คือ เกี่ยวกับเรื่อง เราทำงานไง
เออ
บางครั้งไม่มีเวลาให้กับเขาอันนี้ก็มีส่วน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการใช้ชีวิตคู่กัน
อืม
เดี๋ยวฉันจะแต่งแบบนั้น เดี๋ยวฉันจะแต่งตัวแบบนี้มันก็ต้องมีปัญหา เพราะว่าเรา
แต่ว่าเขาหึงห่วงเราเรื่องการแต่งตัวโป๊ะเซ็กซี่เป็นดาวยั่วเนาะเราแม่
ก็
สายยั่ว
เรามันเทศวัยรุ่นเนาะ เพราะฉะนั้นนะมันก็มีส่วนแต่ว่าลึกๆข้างในก็คือความที่เรามาอยู่กับเขาแล้วต้องปรับนิสัยให้เข้ากับเขาบางสิ่งบางอย่างเราก็ยังปรับไม่ได้
เออ เออ
แต่พยายามที่จะปรับจูนเข้าหากัน
แต่
แม่
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นทะเลาะกันบ้างไหมก่อนหน้านั้นก่อน
เขา
ก่อนท่านั้น
แต่งทะเลาะกันบ้างไหม
ก็มีบ้างแต่ไม่ถึงกับขั้นที่ว่าจะเลิกรากัน แต่ตอนนี้
เออ
ในเมื่อหลายสิ่งหลายอย่างเขาพูดมาแบบกระแทกใจดำเรามาเราก็นอย
ตอนนั้นเราพูดเรา
ด้วยอารมณ์ของ
ว่าไงบ้าง
แม่ตอนนั้นเราพูดกับเขายังไงที่เราแบบว่าสะบั้นใส่เขาเลยว่าแบบเชิดใส่อะแม่
เราก็ไม่ได้ถึงเราก็ไม่ได้สวยขนาดนั้นเราก็พูดว่าถ้ามาพูดกับเราแรงๆเราเป็นคนที่ว่าไม่ชอบอยู่แล้วคำแรงๆเพราะฉะนั้นการพูดจาน่ะถึงเราจะไม่สวยแต่ว่าเรานะความอยู่ด้วยกันแล้วตกลงปรงใจด้วยกันแล้วก็คือคำพูดสำคัญจะฆ่าคนก็อยู่ที่คำพูดนี่แหละเพราะฉะนั้นอะไรที่มันทำให้กระทบกระเทือนใจก็อย่าพูด
แม่ที่เขาว่าเราแรงๆคือเรื่องการแต่งตัวของเราเหรอหรือ
ก็คือเรื่องการแต่งตัวแล้วการที่ว่าเราอ่ะต้องคุยกับ FC นะต้องคุยกับ FC ก็คือมี
อ๋อ
FC ทักมาอะไรแบบนี้
อ่า
เขาก็จะมัน
ก็หึงเราแหละ
ห่วงมากเกินไปว่าคุยอะไรนักหนาคุยกับผู้ชาย
เออ
คิดเป็นอื่นหรือไม่อะไรแบบนี้ไง
แม่อย่างนี้ดีกรีความเซ็กซี่ของเรามันต้องลดลงไหมคะ
แม่
ลดลงไหมฉันก็เป็นตัวฉันแบบนี้ตลอดไปแหละ
เออ
แม่
ก็บอกเขาแล้ว
แต่
แต่วันนี้แม่มิดชิดมา
คนบอกว่า 20 วัน20 วันเนี่ยมันเปลี่ยนไปได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
มันเปลี่ยนไหมถ้าสำหรับทุกคนที่ว่าเคยใช้ชีวิตคู่กันวันเดียวก็เปลี่ยนค่ะ
เออ
ถ้าทัศนคติแล้วก็ความเข้าใจกันมันไม่มีมันต้องเปลี่ยนแน่นอนค่ะ
อืม
เขาบอกไม่ใช่เรื่องความแซ่บบนเตียงใช่ไหมที่เขาบอก
อ่ะแม่
โอ้ยความแซ่บบนเตียงไม่มีหรอกค่ะแต่ว่า
ไม่มีเลยเหรอแม่ไม่แซบเลยเหรอ
แซ่บหนักก็คือ มันอยู่ที่ตัวเราสองคนว่าพร้อมกันไหม
อ่า
มีความต้องการไหม
อ่า
แต่ถ้าว่าให้พูดจริงๆจากใจฉันจริงๆก็คือเรื่องเกี่ยวกับการคุยกับ
อ่า
FC การคุยกับคนรอบข้างตลอดจนถึงการที่ว่าเราต้องทำงานแล้วก็ต้องบางครั้งบางคราวเราก็ไม่มีเวลาให้กับเขาตรงนี้เข้าใจได้เนาะว่า บางทีผู้ชายก็นอยเราบ่นเราก็เรื่องแบบนี้แต่เราก็ทำงานมาเหนื่อยๆเนาะ feel คนทำงานน่ะกลับมาเหนื่อยๆแล้วโดนบ่นโดนว่าแบบนี้มันก็นอยเป็นปกติธรรมดาค่ะ
แม่อย่างนี้ต้องกลับไปปรับความเข้าใจต้องคุยกับเขาไหมว่าตกลงกันใหม่ว่าต้องเข้าใจเรื่องการคุยกับ FC ใหม่
ก็หลังจากนี้ไปเราก็ต้องปรับความเข้าใจกับเขาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะเราอะเป็นคนของสังคมเพราะฉะนั้นนะการที่ว่าเราจะพูดจะจาการจะวางตัวการจะคุยกับใครต้องเปิดกว้างค่ะ
เอออ่ะแล้วแม่พูดในไลฟ์สดไปแล้วว่าจะหาเด็กวัยรุ่นใหม่อย่างนี้ทำไงอ่ะเขา
อ่าฮะ เออ
โอ
น้อยใจไหม้อ่ะ
ย
เทสใหม่เทสใหม่
เอาอะไรมาหาล่ะลูกในเมื่อเขามาหอในเมื่อเขามาหอขนาดนี้เอาอะไรมาหา
ก็ทิ้งทุกคนแล้วกลับไปอยู่กับเขาเลย
เจ้า
ใช่แล้วก็การแต่งงานมันไม่ใช่เป็นคอนเทนต์เลยแล้วก็มันไม่ได้เป็นอะไรที่ว่าเกิดขึ้นมาง่ายๆเพราะฉะนั้นเราก็ต้องศึกษาอย่างที่บอกว่าหลังจากนี้ต้องจับเข่าคุยกันแล้วก็ปรึกษากันว่า
อืม
ถ้าจะใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันจะต้องมีความเข้าใจกันมากกว่านี้แล้วก็อะไรก็แล้วแต่นะคะที่มันไม่เข้าใจกันก็ขอให้ใช้คำพูดแบบนิ่มนวลแบบที่ว่าเรารับได้แล้วก็เราพร้อมจะรับฟังทุกข้อ
เออ
ทุกปัญหาค่ะ
พอไม่ประกาศ
อย่างนี้ต้องจับเข่าอย่างเดียวเหรอคะแม่มีจับอย่างอื่นไหมคะ
ก็คือ โอ้ยแต่ไปอื่นพักก่อนค่ะเพราะตรงนี้งานยุ่งมาก
พอแม่ประกาศข่าวมาว่าโสดอะแม่ก็คือหลายคนก็แบบแอบแซวว่าเป็นร่างสองของเบลล่าหรือเปล่าเพราะว่า
ขอโฟกัสงานเหรอ
โอ
ออกมาพร้อม
เลยมา
้ย
เพราะว่ามาพร้อมกันเลย
คู่กันเลย
ฉันไม่ได้ร่างสองของใครค่ะตัวฉันเองแท้ๆ
อย่างเงี้ยแม่
แม่แม่มีสถานไหมคะเพราะเขามาเทียบเลยเพราะประเด็นมันออก
แม่
เออ
มาพร้อมกันเบลล่าก็เลิกแม่ก็เลิก
สะพานไหมเราก็ไม่มีนะแต่ว่าความคิดความนอยของฉันในเมื่อฐานะเข้ามาเป็น พูดง่ายๆว่าเราแปลงเพศมาแล้วเนาะความที่ว่า เทคฮอร์โมนมาอะไรมาผู้ชายพูดหยาบๆเราก็ไม่ชอบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นความนอยของเราความน้อยใจของเรานั่นเองค่ะ
อ๋อฮอร์โมน
สรุป
อารมณ์มันสวิงเนาะแม่เนาะ
เป็นเหตุถูกไหม ฮอร์โมนเป็นเหตุ
โอ้ยฮอร์โมนไม่เป็นเหตุหรอกค่ะแต่ว่าองค์ประกอบกันก็คือความเข้าใจกันนี่แหละเป็นเหตุที่สุด
อืม
เออ
สรุปตอนนี้เลิกไม่เลิกนะแม่
สรุปตอนนี้เขามาคืนดีแล้ว
เอ
เราก็ไม่เลิกสิคะ
อ แม่
คืนยศแล้วใช่ไหม
แม่เป็นตำนานไหมคะว่าแต่งไวเลิกไวง้อไวมาก
ตำนานไหมก็คือแม่จะพูดคำซ้ำๆซากๆอยู่เหมือนเดิมว่าจะตำนานหรือไม่ตำนานแต่มันอยู่คนสองคนว่ามีความเข้าใจกันขนาดไหนถ้าเขาพร้อมจะใช้ชีวิตคู่กับเราก็ต้องมีความปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทัศนคติให้มันเข้ากับเราได้แล้วก็เราก็เหมือนกันทำงานมาเหนื่อยๆก็พยายามปรับตัวปรับทัศนคติให้เข้ากับเขาไปได้ค่ะ
สรุปว่าคืนยศให้เจ้าหลวง
อ่ะแม่
คืนยศแล้ว
เนาะ
ต้องคืนยศสิคะ
อ่ะแม่
แม่แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดทะเลาะกันน่ะครั้งต่อไปจะโพสต์ประกาศเลิกอีกไหมอ่ะ
จะเลิกอีกไหม
โอ้ยเราก็ไม่นะ ต่อไปเราไม่เอาแล้วเพราะว่าจะมีอะไรหรือว่าจะยังไงเราก็ต้องคิดถึงวันที่
เออ
คบกันวันแรกเนาะฝากถึงเยาวรุ่นชาวเมืองทิพย์นะคะเราต้องดูคุณงามความดีของเขานะคะต้องดูคุณงามความดีของเขาแล้วก็ต้องดูพฤติกรรมของเขาทัศนคติของเขาอย่าตัดสินใจด่วนเหมือนกับ แม่หญิงลีเพราะผิดแล้วผิดเลยนะลูกมันแก้ปัญหามาไม่ได้
อ่ะแม่หลายคน
เพราะฉะนั้นเมืองทิพย์ของเราจะไม่มีแบบความเจ็บและความเจ็บความฉ่ำแล้วนะแม่
โอ้ยความเจ็บความเจ็บความฉ่ำมันต้องไม่เกิดขึ้นที่เมืองทิพย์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 
ทิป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 
อ่ะแม่หลายคนบอกแม่จกตายังไงคะเออ
เออ
โอ้ยฉันจะไปจกตาอะไร
จริงหรือเปล่า เออ
คนแบบฉันไม่มีการจกตาค่ะเพราะว่าอยู่ในสายบุญมาตลอดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะไรที่มันเป็นแก่นแท้อะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดีๆอ่ะฉันก็พยายามบอกเยาวรุ่นบอก FC ฉันตลอดว่าพยายามนะลูกชีวิตคู่มันไม่ได้เกิดมาง่ายๆแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งผู้ชายที่ตัดสินใจมาแต่งงานกับ ประเภทแบบเราเนี่ยมันน้อยมากหรือไม่มีเลยเพราะฉะนั้นอย่านะคะอย่าตัดสินใจหรือด่วนตัดสินใจอะไรที่มันไม่ดีขอให้ทุกคนนะคะที่มีชีวิตคู่ปรับทัศนคติให้เข้ากันแล้วก็เอาใจเขามาใส่ใจเราเอาใจเราไปใส่ใจเขาแล้วก็ทุกคู่จะยืนอยู่ และก็เคียงคู่กันได้ตลอดไปค่ะ
ค่ะ
แม่ แม่บอกอะไรแฟนคลับไหมที่เขาร้องห่มร้องไห้พอเลิกลากัน
เป็นห่วงเขาใจหายกันแม่
นะคะเยาวรุ่นชาวเมืองทิพย์ค่ะแม่หญิงลีคนนี้นะคะจะไม่ทำให้เยาวรุ่นผิดหวังค่ะชีวิตคู่มันเกิดมาได้เราก็ต้องช่วยกันนะคะช่วยกันยังไงช่วยกันสานต่อให้มันเป็นอะไรอ่ะก็คือให้มันเป็นแบบอย่างที่ดีแก่รุ่นต่อไปหรือว่าคู่ต่อไปว่าขนาดเพศที่3อย่างเราเนี่ยก็สามารถมีผู้ชายที่ว่ารักแท้แล้วก็พร้อมยืนเคียงข้างเราไปได้ตลอดค่ะ